ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Borough Market แล้วนะ มายากมากเลยเพราะว่าเปิดหาดูเส้นทางจากที่พักที่เคนซิงตัน แล้วเพื่อจะให้แบบมันบอกที่มา มันก็ไม่บอกคุณแพรก็เลยพาขึ้นรถไฟตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นจนกระทั่งมาลงที่ลอนดอนบริดจ์ เดี๋ยวเราก็พาเข้าไปดูกันนะว่าในนี้มีอะไรบ้าง ในตลาดนี้มีอะไรบ้าง
เขาบอกว่านี่เป็นร้านกาแฟที่ขายโดยคนไร้บ้าน เล่า story ให้แม่ฟังแม่เลยซื้อเลย Thank you. เขาบอกว่าทุกครั้งที่ซื้อกาแฟจะช่วยลดการเป็นการ homeless ลงไปได้นะคะ
แม่ก็ homeless เหมือนกัน
คืออะไร
แม่ก็ homeless เหมือนกัน แม่ก็เลยต้องอุดหนุน
ต้องน้ำตาลกี่ซอง <laughs> ยังคงเติมน้ำตาลไม่เสร็จ I don't really like it.
ค่อนข้างจะต้องเติมน้ำตาลเยอะเนาะมันขมมากขมมาก
ซื้ออะไรมา
ซื้อ น้ำตาลเป็นรสชาติหลาย ๆ รสชาติเลย ก็มีรสชาติเมื่อกี้ที่หยิบก็คือเป็นทอฟฟี่เป็นวานิลา แล้วก็เป็น คาราเมล มีทอฟฟี่ มีวานิลา แล้วก็มีคาราเมล ดูแล้วก็ชีวิตอยากจะได้ความหวาน
เมื่อกี้เติมน้ำตาลไปกี่ซอง
อันเนี้ย4 ซอง ยังขมอยู่เลย
เขาขายผัดไทยเท่าไหร่อ่ะ
ผัดไทยเท่าไหร่
ขายแล้ว
ยัง วันนี้เรามากินผัดไทยกับขนมครกนะ ซึ่งคนขายอ่ะเขาเป็นคนไทยด้วยเขาใช้ชื่อร้านว่าขนมครก ถ้ามีไก่นะ ก็จะเป็นราคา7 ปอนด์ ส่วนขนมครกนี้ราคาเท่าไหร่นะแม่ก็ลืมไปแล้ว อ๋อ
สี่
4 ปอนด์ขนมครกนี่4 ปอนด์4 ปอนด์มีอยู่8 ชิ้นนะ โอ้ ควันขึ้นเลย เหมือนบ้านเรา เพราะว่าคนไทยทำ
นี่อยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงริมแม่น้ำเทมส์นะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เรามาจาก ที่ตลาด บัวลองมาร์เก็ต
บัวลอย
<laughs> บัวลองมาร์เก็ต เอาเป็นว่าตลาดบัวลอยมาร์เก็ตแล้วกัน ถ้าหากว่ามาอังกฤษก็อยากจะแนะนำให้มาในวันเสาร์ เพราะว่า เช้าๆเราก็จะได้มาเดินเที่ยวที่ตลาดบัวลอยมาร์เก็ตนะคะ เพื่อจะได้ ทานอาหารอร่อยๆกัน ซึ่งมีอาหารหลากหลายเป็นแบบ street food เอ้ย street food นะคะ เป็นแบบ street food ทีนี้ เส้นทางที่มาพอหลังจากที่เราทานอาหารกันที่ Borough Market แล้วเนี่ย เราก็เดินข้ามสะพาน ชื่อว่าสะพานลอนดอนบริดจ์นะคะ เราก็ข้ามสะพานอันนี้มานะคะ ชื่อว่าสะพานลอนดอนบริดจ์แล้วข้ามแม่น้ำเทมส์เดินข้ามมาไม่ไกลก็ได้ถ่ายรูปกันสองฝั่งเสร็จแล้วก็มาถึงด้านฝั่งด้านนี้ ก็เดินลงมา ตรงนี้มันเป็นทางเดินที่เลียบแม่น้ำเทมส์ไปเรื่อยๆ ซึ่งถามว่าไปไหนเหรอ นู่นไง สวยงามมากเลยก็คือ Tower Bridge เขามีเส้นทางที่พาเดินไปเลียบแม่น้ำ บ้านเราที่เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาที่เห็นจะเดินได้ อยู่ตรงไหนนอ นึกไม่ออก นะคะ แต่ที่เนี่ยเขาก็เดินได้ยาวเลยฝั่งนู้นก็มี เล่นฝั่งนู้น เราจะเห็นตึกตึกหนึ่งซึ่งเมื่อคราวที่แล้วมาไม่เห็นเลยไอ้ตึกเนี้ย วันนี้มาแล้วเจอด้วยทำไมอยู่ๆมันทิ่มขึ้นมาจากพื้นดิน ชื่ออะไรน้องแพลว
The Shard
The Shard The Shard ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราจะอยากจะขึ้นไปดูวิวทั่วลอนดอน
นะ
เราก็สามารถขึ้นไปได้นะ แต่เสียเงินเหมือนเราขึ้นตึกใบหยก วิธีการของสองแม่ลูกก็คือ เดี๋ยวแพรบอกว่าจะพาแม่ไปขึ้นฟรี เรื่องไม่เสียเงินแม่ชอบ
ที่สกายการ์เด้นก็คือมันจะคล้ายๆกันเลยแต่ว่าอันเนี้ยคือต้องถ้าหากว่ามาลอนดอนต้องเข้าไป booking ไว้ก่อนก็คือต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ Sky Garden เขาก็จะเปิดให้ booking สักประมาณ1 week ล่วงหน้าก็คือต้องเล็งดีๆเพราะว่าหนูเล็งมา2 อาทิตย์แล้วถึงจะจองได้
ตกลงน้องแพรวันนี้น้องแพรจองได้นะคะ มีการ booking กันมาล่วงหน้า เพราะว่าเราคาดว่าเมื่อเรามาถึงเนี่ย เราจะต้องขึ้นไปแน่ๆเดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวชมแม่น้ำเทมส์กันซึ่งหนาวมาก นะคะ คือเย็นหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็มา พาเดินชมนะคะว่าแม่น้ำเทมส์เนี่ยมันสวยงามอย่างไรแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเรานะคะ วันแรกใช่แล้ววันแรกที่ออกซ์ฟอร์ดเพราะว่าแม่ต้องการที่จะไป Blenheim Palace เนื่องจากว่าสมัยก่อนตอนเป็นเด็กนักเรียนนะคะก็อาจารย์อรวรรณ เป็นผู้พามาอาจารย์อรวรรณก็คือ เป็นภรรยาของพี่ของคุณนิรุตสิริธัญญา
มองกล้องครับ
มองกล้องแล้วแม่ก็ทีนี้แม่ก็ต้องเดินชนเลยทีนี้อุ้ยแต๊กแต๊ก
นี่ไงเอาไป
ฮะ
ก็แม่ต้องเซลฟี่ตัวเองแล้วแม่ก็เดินพูดมานี่
นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวล่วง ต้องเดินจูงไว้เพราะว่ามิฉะนั้นแม่จะต้องเดินตกบันไดแน่ๆเลย ลงบันไดกันก่อนนะคะ สมัยเมื่อตอนที่เป็นเด็กนักเรียนอายุตอนนั้นก็อายุ19ก็ไปเที่ยวที่ Blenheim Palace ค่าเข้าตอนนั้นน่ะเวลาซื้อตั๋วเข้าที่ไหนก็จะบอกว่า under 16 ตลอดเลยเพราะว่าจะจ่ายครึ่งราคา แต่ตอนนี้แก่แล้วต้องจ่ายเต็มราคา วันแรกก็ไปที่ออกซ์ฟอร์ดแล้วก็ ช้อปปิ้งกันถึงค่ำมืดเลย
อธิบายวิธีการเดินทางก่อน
นะซึ่ง ตอนนั้นเราก็
ก็คือตั้งแต่ตอนขามาค่ะ เราปิด Rail Pass เอาไว้ก็คือเลือกเป็นแบบ M Pass ก็คือว่าไม่ต้องใช้บัตรตัวจริงก็คือสามารถที่จะเปิดบนมือถือก็ได้หรือจะเนี่ยก็คือซื้อมา4วัน มันก็เลยต้องอัด4วันยาวๆในการแบบไปเที่ยวต่างรอบๆลอนดอนข้างนอกลอนดอน ทีนี้เนี่ยพอไป Blenheim Palace ก็คือต้องไปลงที่Oxford Station เสร็จแล้วก็คืออย่างที่เห็นไปตอนที่ไปเที่ยวคือขึ้นรถเมล์ไปลงที่ Blenheim Palace เลยใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง แต่ตอนเดินเข้าไปเนี่ยสิ <laughs> แต่แม่เดินลึกเลย
แม่ก็เดินเข้าไปตั้งไกลเลย เหนื่อยเลย
แล้วก็กลับไป Bicester Village ไปช้อปปิ้งของ Outlet แล้วก็วันที่สองไปไหน
วันที่สองเราก็เดินทางไปที่ยอร์ก นะคะไปยอร์กไปที่มหาวิหารของยอร์กซึ่งใหญ่โตมากนะคะแล้วก็สวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็นกระจกไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมเขาเรียกแบบกอธิกนะคะ ก็ที่ยอร์กก็จะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลย
แต่ว่าที่ยอร์กนี่เดินทางนานสุด2ชั่วโมงมั้งรถไฟ
ถ่ายรูปไว้มากเลย โอ้ย
ตอนที่ออกฟอร์ดประมาณชั่วโมงครึ่งถ้าไปยอร์กประมาณ2ชั่วโมงรถไฟ
หลับ
นั่งจาก King Cross ไปจาก King Cross ตอนไปออกฟอร์ดนี่ไปจากไปไหนไปจากแพดดิงตันเหรอ
ไปแพ็กดิงตัน แต่ว่าที่ไปยอร์กเราก็ต้องขึ้นรถจาก King Cross เพื่อจะเดินทางไป หลับกันสองคนแม่ลูกหัวขิดหัวขวิดกันเลยค่ะ
อือฮะ แล้วก็วันที่สามก็ไปบาธ
ข่าวไปบ้านนี่โอเคเลยมากเลย
เพราะฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกเลยนะคะตอนแรกๆก็เหมือนจะมีฝนเล็กน้อยแต่ว่าเราก็เข้าไปอยู่ในที่โรมันบาธก็ไปเห็นในเรื่องของวิธีการสร้าง อ่างอาบน้ำเป็นน้ำแร่น้ำร้อนของชาวโรมันในอดีตที่เมืองบาธซึ่งเมืองบาธนี่ก็เป็นเมืองที่ อาจจะเป็นเมืองเล็กๆนะคะแต่ตอนนี้เขาก็เป็นเมืองที่มีการปกครองแบบอิสระแล้วแล้วก็ยังได้เป็นมรดกโลกด้วย
แล้วก็วันถึงเมื่อวานวันที่สี่ก็ไปแคนเทอร์เบอรี แคนเทอร์เบอรี
แคมบริดจ์เป็นมหาวิทยาลัยเมืองเป็น Kent University เนอะเขาบอกเป็นเมืองมหาวิทยาลัย
แต่ไปเที่ยวแล้วแบบรู้สึก fail ว่าฝนตกหนักมากแบบ
ฝนตกหนักที่สุดเลย
ในบรรดา4 วันนี้เมื่อวานแบบฝนตกหนักสุดแล้วอะ
จนวันนี้ น้ำมูกไหล
เออแต่วันนี้ดีที่ลอนดอนฝนไม่ตก
ลอนดอน
จริง
ก็ครึ้มๆนะคะให้ดูหน่อย นี่ เห็นไหมเอามองไม่เพียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็จริงๆแล้วก็ครึ้มๆนะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีคำพูดที่ว่าแบบ คนอังกฤษอารมณ์ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันจริงมากถ้าหากวันไหนมาแบบแดดออกฝนไม่ตกก็จะรู้สึก happy แต่ถ้าวันไหนว่าฝนตกมามันก็จะรู้สึกแบบ fail fail down ๆหน่อยว่าแบบมันเป็นเพราะเรื่องของการเดินทางหรือการทำอะไรที่มันยากขึ้นกว่าเดิมด้วยแหละ
แม่เดินแม่ก็เหนื่อยนะยังเหลืออีก เมื่อวานตกลงไปไหนนะแค่
เมื่อวานแคดเบอรี่
เมื่อวานแคนเทอร์เบอรี่แต่ว่าก็ไปเร็วนะแล้วก็กลับเร็วด้วย
ใช่
เพราะว่าฝนมันตกก็เลยกลับมาแล้วเลยไป
ฟอตนัม
ที่ฟอร์ตนัม ฟอร์ตนัมเป็นมาฟอร์ตนัมแอนด์เมสันซึ่งเป็นร้านขายชาจริงๆเดิมทีเป็นร้านขายอาหารด้วยซึ่งขายให้กับราชวงศ์อังกฤษ นะ เป็นสถานที่ที่เขาบอกว่า เขาได้ปรุงอาหารถวายราชวงศ์อังกฤษมาตั้งแต่สมัยในอดีตแล้วก็อาหารเขาก็อร่อย จนกระทั่งได้รับการยอมรับ นะคะจนกระทั่งได้รับการยอมรับว่า เออ เป็นอะไรนะเป็นแม่ครัวมั้งอะไรประมาณนั้นแต่ว่าตอนหลังนี้เขาก็มีการผลิตชาขึ้นมาที่ดังมากนะแล้วก็บนชั้น4ของเขาก็จะมีร้านขาย น้ำชา
ว่าชาเขาก็จะมี story เยอะมากทั้งแบบชาที่ทำให้ในวันแต่งงาน
ค่ะ
ชาของ King George ชาของดัชเชสอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดมมาก็ซื้อกลับมาเต็มเลย
คนแน่นมากแน่นจนแม่เดินไม่ถูกแล้ว ตอนแรกหลงกับน้องแพรวขึ้นลิฟต์ไปแม่ขึ้นไม่ได้ แล้วก็เดินอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ ก็สวยงามแปลกตาเนาะ
ใช่ก็เนี่ยจองเอาไว้วันอังคารไป นั่งกิน afternoon tea กัน ก็ซื้อชากลับมา เดี๋ยวจะว่าจะเอามาแบ่งขายด้วย นี่เขาจะซื้อ
มีใครสนใจก็รีบๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวชาหมดค่ะ
ใช่ว่าซื้อมาอย่างละกล่อง
นางหิ้วไม่ไหวค่ะ
เออกระเป๋าหนักมากเลยเมื่อวานลองใส่เรียงใส่กระเป๋า ลองยกเครื่องชั่งน้ำหนัก17 โลแล้วว่านี่ไม่มีเสื้อผ้าเลยนะมีแต่ชา
แต่ตอนช่วงเย็นก็ได้ไปทานอาหารที่แบบว่า คนรอเข้าคิวยาวนานมากเลย แต่ว่า เราไปเป็นคิวที่หนึ่งค่ะ number one number one คิวที่หนึ่ง
ไปก่อนล่วงหน้า10 นาทีก่อนร้านเปิด
เข้าไปถึงอาหารนึกว่ามีอะไรมากมายก็เป็นอะไรนะเฟรนช์ฟรายเป็นสเต็กเนื้อ เอาเฟรนช์ฟรายแล้วก็ทำง่ายๆเนาะ
เขาจะเสิร์ฟแค่นั้นเลยเขาจะเสิร์ฟแค่สลัดก่อน แล้วก็ค่อยเสิร์ฟสเต็ก แล้วก็จะเสิร์ฟให้สอง portion คือถ้าอันแรกหมดแล้วเขาก็จะเติมให้ถ้ารอบที่สอง แล้วก็จบ
แม่อิ่มท้องแทบแตกเลยแต่จริง ๆ แล้วเขาทำงานง่ายเลยร้านอาหารต้นทุนต่ำมากเลย ไม่เปิดเร็วกว่านั้นเลยก็คือ6 โมงค่อยเปิดนะฮะเสร็จแล้วเขาก็อาจจะทอดเฟรนช์ฟรายกันเป็นกระทะใหญ่ ๆ เลย แล้วก็ ตักใส่จานแบ่งให้แต่ละคนแต่ละคนเนาะ ขนมปังก็เป็นขนมปังแบบฝรั่งเศสอร่อยนะคะ อันยาวๆเขามาหั่นชิ้นๆชิ้น คนละสองชิ้น แล้วก็เนื้อเขาก็คงย่างเยอะๆแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นชิ้นโอ้โห ราดด้วยน้ำอะไรเกรวี่ของเขามั้ง แต่แม้ว่าราดแจ่วอะน่าจะอร่อย
เห็นแล้ว
before after เลยนะเมื่อวานนี้เพราะว่าตอนเข้าไปแรกๆไม่มีคนแต่ตอนหลังโอ้ยคนแน่นมาก
ก็เห็นมีรอคิวกันอยู่ข้างนอก
ใช่ อ่ะละค่ะ